สวัสดีครับ เพื่อนๆรถไฟ ทางคู่นะครับ เรารักรถไฟไทย วันนี้อยู่บ่ายๆนะครับบ่าย 3 กว่า RB 135บ้านข่อยบ้านล้องนะครับ เรามาเปิดงานกันไว้1 เดือนที่แล้ว เสา 28 ต้น 2 อพาร์ตเมนต์นะครับ เดือนที่แล้วเราได้ 1 เสา 2 เสา ครับได้มา 2 เสาละ1 เดือนนะครับ ยังไม่เป็นรูปเสาด้วยนะครับ เพียงแต่ขึ้นเทฐานละ ครับ1 เดือนผ่านไปนะครับเพื่อนๆ RB 135นะครับอำเภองาวลำปาง บ้านข่อยบ้านล้อ นี่แหละครับ1 เดือนผ่านไป ต้องใช้เวลา ครับ ก่อนจะขึ้นเป็นเสาละนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็เข้าแบบนะครับเข้าแบบ RB 135อำเภองาวลำปาง 28 ต้นนะครับ เสา ยกระดับรถไฟ นะครับ1 เดือนผ่านไปนะครับเพื่อนๆเรามา เช็คกัน นี่แหละครับ การทำงาน บุกเบิกนะครับบุกเบิก RB 135ที่เรามาเริ่มบุกเบิกกันไป ก็ลงเอาไว้แต่เดือนที่แล้วนะครับ เห็นเป็นรูปเป็นร่าง เสา 28 ต้น นะครับต่อเนื่องมาจาก136นะครับก็ไล่ลงมา135ก็มีเวลาก็มา เช็คงานนี่แหละนะครับ อัปเดตให้เพื่อนเดือนหนึ่งนะครับเดือนกว่าละนะครับ เดือนครึ่ง นะครับ เนี่ยได้ไปแค่นี้นะครับเพื่อนๆ นะครับหนทางยังยาวไกลนะครับ เป้าหมายมีไว้พุ่งชนงานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข นี่คือ B135 นะครับ ครับเสาก็ยังไม่ขึ้นสักต้นนะครับก็ดู นี่แหละบรรยากาศแบบนี้นะครับเก็บเมื่อเดือน มาเปิดเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ เดือนที่แล้วก็มาเปิดงานกันไป นะครับ เป็นเขาเป็นดอยนะครับอำเภองาวก็ มีที่ราบน้อยมาก นะครับ1 เดือนครึ่ง นะครับก็เราก็จะมาเช็คกันเรื่อยๆนะครับ งานก็จะเริ่มชุกเรื่อยๆ ก็เก็บบรรยากาศตั้งแต่ บุกเบิกกันนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว มี2งานนะครับวันนี้มี2ต้นนั่นแหละ2ต้นที่เห็นจะขึ้นเป็นเสานี่แหละ ครับดึงเมตรแล้วนะครับดึงตลับเมตรแล้ว ให้ระดับไปนะครับ ก่อนเข้าแบบนะครับ ไปบ่อต่อไปมี2บ่อนะครับมี2ต้นอยู่นี่ นะครับนี่แหละคือชุดบุกเบิกรถไฟทางคู่ นะครับ อนาคตก็คึกคักนะครับหน้างานเปิดเต็มๆก็ ครับก็ให้แบบ นะครับให้ระดับ ตัวที่2นะครับ หน้างานใหม่ๆนะครับก็ยังโล่งๆ ทางล่างเนี่ยนะ เนี่ย ไปก่อนนะครับโชคดีมีเงินใช้ RB 1535สวัสดีครับ